หนูก็จะมาสร้างที่นอนก่อน ตอนนี้กำลังสร้างอยู่ <coughs> นี่ไง นี่ เก้าอี้3อัน <coughs> นี่ แล้วก็โคมไฟ โคมไฟ มาทิ้งแมว มาหน่อย ออกหน่อย โอเค จุดนั่นก่อน โอเค นี่ไง นี่ นี่ตัวนี้น่ารักมาก ตัวนี้เหมือนเดิม อุ้ยตัวนี้เป็นเลโร พาเก้าอี้ไปด้วยอันหนึ่ง สองอัน อันเลย ของคนอื่นอีกแล้ว เปิดไฟยังไงทีนี้ เปิดไฟยาก นี่แหละได้แหละ ให้ติดข้าน้องข้างล่าง ติ๊กก็เป็นมาแหละ พี่นิชาตัวใหม่ได้มาแล้ว แต่พอแบบไม่มีแล้วพอไม่มีพอหาย พอตายแล้ว วันนี้รีวิวกันสองคนก่อนนะเพราะว่าคนนั้นไม่มา คนนั้นตัวนั้นยังไม่ได้สร้างเลยพี่ของพี่เนีย น้องนี่น้องช่วยจัดด้วยนะถ้าน้องช่วยจัดได้พี่ไม่ช่วย น้องช่วยจัดได้ไหม หนูนั่งรอ ตุ๊ดตุ๊ด อัน เงา อันนี้ของที่คุณสั่งหรือเปล่าครับใช่ค่ะ รอตรงนี้ก่อนนะคะ ครับครับ คุณเธอทำอะไรไหมคะ ฉันไม่ได้ทำอะไรนะครับ ฉันไม่มีทำอะไรเลยนะครับฉันต้องอยู่บ้านอย่างเดียวครับ จริงเหรอคะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไปเที่ยวอีกนึง ให้มันแบบ หมดแล้ว อันนี้ก็ไม่ค่อยชอบอะไร เดี๋ยวให้นี้ก่อนนะ ฉันไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับ ทีก้าพี่บอกแล้วว่าตู้มันไม่พอ น้องไม่เชื่อจริงอ่ะ น้องทำอะไรเหรอ หนูยังไม่รู้เลยอ่ะ ยังไม่รู้ที ว่าทำอะไรดี อ่ะเล่นเรื่องของเล่น <coughs> ไงตัวนี้ สวัสดีเธอ อ้าวสวัสดีสวัสดี นี่มันรวมกลุ่มกันไหม รวมเป็นวงกลมดีกว่า โอเค อันนั้นกินไม่เรียบร้อยเร็วหมดเวลาแล้ว ต้องนอนนะ โอเคไป พี่เป็ดให้ ต่อ ชูจุง พี่ขา อะไรเหรอน้อง น้องบัตเตอร์มีห้องน้ำไหมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะมันก็ต้องไปดูก่อนนะ ว่ามีหรือเปล่า <coughs> มันน่าจะมีนะ อ่ะไปอยู่คนเดียว ไปคนเดียว ลูกนี้น่ากลัวจังเลย จัดละ ไปดีกว่า โยนไปบนจวนยาไปดีกว่า อ้ายเจ็บเท้าโอ้ยโอ้ยมีน้ำไหมอ่ะ ไปดูสิ นี่ ดูรูปนี่ไง พี่น้องแกล้งพี่หรือเปล่าเนี่ย พี่เห็นนะพี่แอบลืมตาขึ้นมานิดนึง หนูเองค่ะ อ้าวจริงเหรอ แบบนี้นอนแล้วไม่ต้องตื่นเช้าเลยนะ เดี๋ยววันนี้ดูเวลาก่อนวันนี้เราจะดูเวลาก่อน แล้วก็บอกว่าตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะแล้วหมดใจก็สักค่ะ